สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกูคู่กูคนนะครับ กลับมาพบกับผมพานหมงเห็นเช่นเคยครับ ในวันในเจ้าของวันตีท้องฟ้าอึมครึมเนาะ โนอื่นครับโนอื่นขึ้นมา หมามาแต้ครับหมาหมอกป๊อแปะป๊อแปะ นี่จุ่มมาได้ครับผมอุตส่าห์หวังไว้ว่าน้ำจะลากเลยก็หายสัก ไม่ได้ใส่เบ็ดง่ายนะครับอีเนาะ อ่าวันนี้ผมเขาจะพาพ่อแม่พี่น้องไปพอการซื้อขาย ปูนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปติดตามพอเลยครับ
ขายปู
ปูฟาร์มปูครับ
ปอยอ่ะ
โอ้เว้ย
<laughs> ครบมือ เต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 ไปเอาจะได้มาปล้มเปลี่ยแต่ว่านี่
นี่สองคืน พูดเหรอครับ
ขนาดนี้มันยังจะไตขึ้นอยู่ฮะ
หนึ่งวันก็หนึ่งวันก็ได้อยู่ห้าหกโลอยู่สิบโลนะมาออนมาออน
อืมถึงพลาดละ
เอาอยู่ในกระชังนี่แฮม
เอาเนี่ยมาใส่เนี่ยนะ
กระชังใส่กระสอบมาได้เจ๊
ใส่
อันนี้แฮม
จะได้
เออก็ฮะ
เออ
คนเดียวอยู่แล้วกัน
นี่คือปูนะครับ <laughs> ปูยักษ์
ลายเพิ่มเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ยกสวกขึ้นด้วยกันเออนั่นก็ เกมนั่นมันได้ก็ยกขึ้นมาดิ
นั่งมาก่อน มาใช่กัน
มา ช่วยออนนี่กันนะ
กัน
มาช่วยออนปีกับสอบไปมา
มาไฟตัวจะตัวไปคิดกับมัน ตัวจะไปคิดกับเปิ้นหัวตัวจะไปคิดตันเปิ้น
เก่า
ช่วยแม่ไปก่อน หน้าบ้านหน้าบ้าน
ถ้าตาไปปุ๊บเห็นพัดน้องแหม
หมดคืนสองคนก็เป่าลูกได้ตัวเดียว
มันจะมี
เกียบอส ถ้ายกไปก็รอดละ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ แล้วค่อยกลับมาปะกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม